สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่ 29 มกราคม 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับก็ถึงแม้ว่าจะมีเกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับให้แฟนบอลอาร์เซนอลได้ติดตามแต่ว่าโฟกัสของแฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เชื่อว่าให้ความสำคัญกับตลาดซื้อขายนักเตะมากกว่านะครับด้วยความที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีความหมายกับอาร์เซนอลสักเท่าไหร่นะครับในแง่ของผลการแข่งขันแล้วก็ Impact ที่จะมีต่อการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ว่ากันด้วยเรื่องของตลาดซื้อขายกันเลยก็แล้วกันในวันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับตลาดขาออกซึ่งเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เรื่องราวของ คีเรน เทียนี่นะครับที่ถูกยืนยันว่าตกลงเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทีมเซลติกนะครับโดยในส่วนของการตกลงเบื้องต้นเนี่ยเทียนี่ก็จะย้ายไปเล่นให้กับเซลติกในฤดูกาลหน้านะครับแต่ว่าตราบใดที่ตลาดยังไม่ได้ปิดเนี่ยเราก็คงจะยังไม่ฟันธง 100% นะเพราะว่าแบรนดอน โรเจอร์ก็ยังคงตั้งความหวังนะว่าพวกเขาจะสามารถโน้มน้าวใจให้อาร์เซนอลเนี่ยปล่อยคีเรน เทียนี่ไปเล่นให้กับพวกเขาตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยส่วนทางฝั่งขาเข้านะครับก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลกำลังเฝ้ารอการตัดสินใจของสเว ไนแพนมิดฟิลด์ตัวเก่งชาวนอร์เวย์ของโรเซนบอร์กนะครับที่ก็กำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกสโมสรไหนซึ่งเรื่องนี้คุณพ่อของนักเตะอย่างอาเน่ไนแพนเนี่ยก็ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งแฟนบอลอาร์เซนอลก็อาจจะต้องช่วยภาวนานะครับให้นักเตะอนาคตไกลรายนี้เนี่ยเลือกที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแทนที่จะเป็นทีมในเครือของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างจิโรนาหรือแม้แต่แอสตันวิลล่าพูดถึงแอสตันวิลล่านะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขานะครับอย่างจอห์นดูรันที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลได้ติดต่อไปสอบถามความเป็นไปได้นะครับในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ซึ่ง ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าจะเป็นเพียงตัวสำรองของโอลิวัตกินที่แอสตันวิลล่าโดยเจ้าตัวทำไปแล้ว 12 ประตูนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นเป้าหมายของสโมสรอย่างเชลซีแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยนะครับโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอไป57ล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะดึงเอาจอห์นดูรันเนี่ยจากแอสตันวิลล่านะครับมาค้าแข้งที่ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ว่าก็โดนปฏิเสธกลับมานะครับก็ต้องดูว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยจะ อัพข้อเสนอเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนอกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วเนี่ยก็มีทีมอย่างเชลซีนะครับที่ก็จดจดจ้องจ้องนะครับจับตาสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันโดยพวกเขาเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่ดูได้เปรียบอาร์เซนอลนะครับเมื่อทางอัสตันวิลล่าเนี่ยต้องการที่จะได้ตัวเจาเฟลิกซ์ตัวรุกที่อดีตเนี่ยเคยเก่งมากๆนะครับเมื่อครั้งที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นให้กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของยุโรปนะครับแต่ว่าไปไปมาๆกลายเป็นว่าผลงานเนี่ยก็ drop ลงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับสุดท้ายก็ต้องพเนจรนะมาเล่นให้กับเชลซีบ้างบาร์เซโลนาบ้างนะครับแล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเล่นให้กับเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยการย้ายทีมโดยค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ของเจ้าตัวก็อยู่ราวๆ45 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าการย้ายมาเล่นให้กับเชลซีรอบนี้เนี่ยผลงานก็ไม่ ได้ดีอย่างที่ทุกฝ่ายคาดหวังนะครับแล้วณจุดนี้เนี่ยเจ้าตัวเพิ่งจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปแค่3นัดเท่านั้นเองเพราะว่าตำแหน่งที่เจ้าเฟลิกซ์เนี่ยทำได้ดีจริงๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องไปแย่งชิงโอกาสลงสนามกับโคพาลเมอร์ส่วนตัวรุกคนอื่นๆของเชลซีที่เอนโซมาเรสกาเนี่ยมักจะเรียกใช้ก่อนเจ้าเฟลิกซ์ก็เป็นพวกโนนี่มาดูเอเก้เปโดรเนโต้นะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีซานโชอีกด้วยและนั่นก็ทำให้ เจ้าเฟลิกซ์เนี่ยไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองที่เชลซีนะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะย้ายทีมแล้วถ้าหากว่าทางแอสตันวิลล่านำโดยอูไนเอเมรี่ซึ่งก็เป็นแฟนตัวยงของเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยต้องการที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เชลซีเนี่ยได้ใช้เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะในการที่จะดึงเอาจอห์นดูรันเนี่ยมาเล่นให้กับเชลซีแต่ว่ายังไงก็ตามจอห์นดูรันเองก็คงจะดูโอกาสที่จะได้ลงสนามนะครับถ้าว่ากันตามสภาพกำลังเนี่ยทางเชลซีก็มีตัวเลือกค่อนข้างเหลือเฟือนะครับแต่ถ้าย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยโอกาสที่จะได้ลงสนามแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในฐานะกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมันก็มีสูงกว่ามากนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามสถานการณ์การตามล่ากองหน้าของเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งรายชื่อกองหน้าตัวเก่งที่โผล่ขึ้นมาในซีนนะครับอย่างมาทิสเตลของไบเยิร์นมิวนิกซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเชลซีต้องการจะดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมส่วนทางไบเยิร์นมิวนิกเองก็ต้องการที่จะดึงเอาคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับไปเล่นที่อาริอันส์อารีนาแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ดีลนี้เนี่ยก็ดูเงียบๆไปนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าแข้งฝรั่งเศสวัย 19 ปีรายนี้ได้แจ้งกับทางสโมสรต้นสังกัดอย่างไบเยิร์นมิวนิกนะครับว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้แม้ว่าสัญญาของเขาเนี่ยจะเซ็นเอาไว้กับทีมยาวไปถึงปี 2029 นะครับแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะยุติช่วงเวลา 2 ฤดูกาลครึ่งนะครับหลังจากที่ย้ายมาจากแรนส์ในลีกเอิงด้วยมูลค่า 28.5 ล้านยูโรในฤดูกาลนี้เนี่ยมาติสเตลเนี่ยเพิ่งจะลงสนามให้กับแวงซองกอมบานีผู้จัดการทีมไบเยิร์นมิวนิกไป เพียงแค่ 13 นัดนะครับด้วยการเป็นตัวจริงเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นเองแล้วเจ้าตัวก็รู้สึกผิดหวังอย่างมากนะครับกับโอกาสที่ได้รับโดยทางไบเยิร์นมิวนิกกับตัวแทนของเตลเนี่ยนะครับจะประเมินทุกทางเลือกในตลาดซื้อขายเดือนนี้และถ้าหากว่าเชลซีประสบความสำเร็จในการดึงเอาจอห์นดูรันจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมเนี่ยก็น่าเชื่อได้ว่าดีลกับบาเยิร์นมิวนิกที่จะดึงเอามาติสเตลมาร่วมทีมเนี่ยมันก็น่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับและทางนักเตะเองก็คงไม่ต้องการที่จะย้ายมาเพื่อที่จะเจอการแข่งขันที่มากมายนักนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็สู้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกอาจจะดีกว่าหรือไม่ก็รอจนถึงซัมเมอร์หน้านะครับแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนักเตะคงจะไม่สามารถรับกับความอึดอัดได้จริงๆนะครับก็เลยต้องหาทางที่จะย้ายออกจากสโมสรต้นสังกัดเดิมอย่างไบเยิร์นมิวนิกซึ่งจะว่าไปอาร์เซนอลเองก็ประสบปัญหาในการดึงเอากองหน้าตัวเป้าหมายหลักๆของตัวเองมาร่วมทีมอยู่แล้วนะครับในช่วง 6-7 วันต่อจากนี้เนี่ยก็จะต้องเร่งดำเนินการแล้วนะครับเพื่อที่จะประเมินออปชั่นที่พอมีอยู่ในตลาดส่วนตัวเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะไม่ปล่อยให้ ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เนี่ยปิดไป ด้วยการที่ไม่ได้เสริมทัพนักเตะในตำแหน่งแนวรุกเข้ามาร่วมทีมเลยนะครับส่วนตัวมองว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแม้แต่เดวิดออนสตีนแล้วก็ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อที่จะพยายามดึงเอานักเตะในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยเข้ามาเสริมทัพเพียงแต่ว่าผู้สื่อข่าวชื่อดังทั้งสองรายก็ไม่สามารถระบุให้ชัดเจนลงไปนะว่านักเตะคนนั้นเนี่ยเป็นใครเพราะว่ามองไปที่อเล็กซานเดอร์อีซักนั่นก็เป็นของหวงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพวกเขาก็ยืนยันว่ามันยากสุดๆนะครับกับการที่จะ ดึงเอากองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้มาร่วมทีมพูดถึงกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับวิกเตอร์เกลเกเรสก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่อยู่ในภาวะที่มีโอกาสที่จะ ย้ายทีมได้เนื่องจากว่าเขามีค่าฉีกสัญญาแต่ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าสโมสรอาร์เซนอลจะต้องการฉีกสัญญาของวิกเตอร์เกลเกเรสจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่านักเตะพร้อมที่จะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับอย่างที่เราเคยได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับรายนี้เองก็ น่าจะติสพอสมควรนะครับในส่วนของทีมต้นสังกัดอย่างนาโปลีเนี่ยก็เชื่อว่าต้องการจะขายให้จบๆไปในเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ว่าโอซิมเฮนเนี่ยก็อาจจะอยากเอาคืนนาโปลีนะครับที่โกงราคาเขาจนทำให้เขาต้องเรียกว่าตกระกำลำบากนะไปเล่นอยู่ในซูเปอร์ลีกกับกาลาตาซารายและถึงตอนนี้เขาก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับมีโอกาสที่จะร่วมคว้าแชมป์ซูเปอร์ลีกตุรกีกับกาลาตาซารายเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีความรีบเร่งนะครับที่จะต้องย้ายทีมแต่มันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าความตั้งใจแรกของเจ้าตัวเนี่ยก็น่าเชื่อได้ว่านะครับมีความต้องการที่จะหาโอกาสย้ายออกจากทีมกาลาตาซารายในช่วงเดือนมกราคมอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีการใส่ออปชั่นว่าเขาสามารถที่จะตอบรับข้อเสนอของบรรดาทีมท็อปๆถ้าหากว่ามีข้อเสนอยื่นเข้ามานะครับก็ต้องติดตามเชื่อว่าเวลาราวๆ 5-6 วันเนี่ยมันก็เพียงพอแหละแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะมีความจริงจังมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้วจะไม่พูดถึงกองหน้าเป้าหมายตัวเก่งตัวท็อปของอาร์เซนอลอย่างเบนจามินเซสโก้ก็คงจะกระไรอยู่นะครับก็อัปเดตกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ของดีลนี้เนี่ยก็คงจะต้องลุ้นให้อาร์เบไลป์ซิกนะครับยอมรับข้อเสนอของอาร์เซนอลหรือว่าสโมสรเพราะว่าเชื่อว่าในส่วนของนักเตะเนี่ยน่าจะมีใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ดูมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดในบรรดาจตุรเทพกองหน้าตัวเป้าซึ่งเราได้พูดถึงพวกเขามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น เบนจามินเซสโกวิกเตอร์เกลเกรสรวมถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็มีดูซานวาลาวิชนะครับส่วนอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยคงจะต้องยกเอาไว้อีกระดับหนึ่งนะครับเป็นเป้าหมายที่แต่ต้องไม่ได้ในช่วงมกราคมนี้แต่ว่า4คนที่เหลือเนี่ยก็ดูมีโอกาสที่จะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับฝีมือของทีมงานซื้อขายของอาร์เซนอลซึ่งก็นำโดยเจสันไอโต้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนสำหรับสถานการณ์ของดูซานวลาวิชนะครับก็มาอัปเดตกันสักนิดนึงหลังจากที่ยูเวนตุสเนี่ยไปดึงเอาแรนดอนโคโลมัวนี่มาเสริมทัพก็ทำให้โอกาสของดูซานวลาวิชกับยูเวนตุสเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับด้วยความที่เจ้าตัวก็ยังไม่พึงพอใจกับข้อเสนอที่ยูเวนตุสหยิบยื่นมาให้นะครับกับการที่จะ ให้เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่นั่นก็ทำให้ยูเวนตุสเองก็ดูจะไม่มีทางเลือกมากนักนะครับก็ถ้าไม่เซ็นก็ต้องแยกย้ายนะครับตามข่าวเนี่ยบอกว่ายูเวนตุสไม่ปิดโอกาสที่จะขายดูซานวลาวิชในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับถ้าได้ราคาที่เหมาะสมซึ่งสื่อเนี่ยก็รายงานว่าสัก 40-50 ล้านปอนด์เนี่ยก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้นักเตะรายนี้เนี่ยเก็บข้าวของออกจากตูรินนะครับแต่ถ้าทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ ถามว่ามีกองหน้าตัวอื่นๆอีกไหมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลในช่วงนี้เราก็คงจะไม่ลืมว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลเป็นข่าวอย่างหนักนะครับกับการที่จะต้องการได้มาเทอุส คุนญ่ามาช่วยล่าตาข่ายในเอมิเรตส์สเตเดียมแต่สถานการณ์ก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสแตรนลาสันอีกหนึ่งกองหน้าตัวความหวังของพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่วูฟเนี่ยแพ้กับอาร์เซนอลไป0-1แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมไปเช็คข้อมูลมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสแตรนลาสันเนี่ยจะไม่ได้เจ็บยาวนะเป็นการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในเร็วๆนี้แต่ว่าส่วนตัวมีความเชื่อว่ามัทธิวส์ คุนญ่าเนี่ยต้องการจะตอบรับความสนใจจากอาร์เซนอลนะครับเพียงแต่ว่าทางวูฟแฮมตันอาจจะซื้อเวลาต้องการให้นักเตะรายนี้เนี่ยอยู่ช่วยทีมให้ได้นานที่สุดนะครับหลังเกมในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็เชื่อว่าจะมีความชัดเจนในส่วนของการซื้อขายในหลายๆดีลนะครับโดยเฉพาะการที่ต้องย้ายตัวกันเองภายในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็น จอห์นดูรันหรือว่ามาเทอุส คุนญ่าก็ตามนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะอย่างอีวานเฟอร์กูสันนะครับที่มีโอกาสที่จะได้ย้ายทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้โดยเจ้าตัวก็ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศสื่อรายงานว่าไบรตันเนี่ยเปิดกว้างนะครับต่อการปล่อยอีวานเฟอร์กูสันออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราคมนี้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอนะครับว่าจะมีข้อเสนอที่เหมาะสมในการที่จะขายนักเตะรายนี้ออกไปอย่างถาวรหรือไม่นะครับถ้าไม่เช่นนั้นสโมสรก็พร้อมจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปแบบยืมตัวนะครับโดยสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่ก็มีทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่นำมาโดยอดีตเจ้านายเก่าอย่างเกรมพอตเตอร์แล้วก็มีเอเวอร์ตันรวมถึงบอร์นมัธที่เป็นข่าวต้องการใช้บริการของนักเตะรายนี้นะครับส่วนทีมในต่างแดนเนี่ยก็มีทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ต้องการจะดึงอีวานเฟอร์กูสันเนี่ยไป ทดแทนการย้ายทีมออกไปของวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับที่กำลังจะเซ็นสัญญาย้ายไปเล่นให้กับอัลนัสเซอร์ในซาอุดิอาระเบียนอกจากนี้ก็ยังมีโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับที่มีโรเบโตเดซาบี้อดีตกุนซือของไบรตันคุมทีมอยู่ในตอนนี้สำหรับอาร์เซนอลเนี่ยก็มีการเสนอข่าวว่าเล็งๆอีวานเฟอร์กูสันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีความซับซ้อนตรงที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีการใช้โควต้าการยืมตัวไปครบแล้วนะครับ2รายนั่นก็คือราฮิมสเตอร์ลิงที่ยืมมาจากเชลซีแล้วก็เนโต้ที่ยืมมาจากบอร์นมัธถ้าหากว่าอาร์เซนอลไม่สามารถจะดึงกองหน้าเป้าหมายรายอื่นเข้ามาร่วมทีมได้จริงๆเนี่ยถ้าต้องการได้อีวานเฟอร์กูสันซึ่งไบรตันพร้อมปล่อยเนี่ยก็ต้องซื้อขาดอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าการส่งสเตอร์ลิงแล้วก็เนโต้กับสโมสรต้นสังกัดเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในความคิดของอาร์เซนอลนะครับตามคำยืนยันของมิเกล อาร์เตต้าใน Press Conference ก่อนเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นกับวูฟแฮมตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ตลาดซื้อขายเนี่ยใกล้ปิดเต็มทีแล้วนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลคงจะต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ